เนี่ยอันนี้
ใครเขียนให้ลูก
ครูให้ทำอะไรนะ
เนี่ยอันนี้ลูกเอาไปเป็นพี่ก้อนเมฆ
teacher หลินให้นะครับทำ
นี่
ไหน
ทำอะไร
นี่พี่ก้อนเมฆ
ไหนพี่ก้อนเมฆอยู่
ไหนป้าป้าไม่เห็นนะ
นี่ของครู
ไหน
อีกด้านหนึ่ง
นี่ไง
ไหน
เห็นแล้ว
โชว์สิโชว์ให้ป๊าดูสิ
นี่ไง
อันนี้ใครทำ
โอ้โหงานชิ้นโบแดง
ใครทำ
อะไรนะเขาเรียก
ลูกเฮ้ย
เขา อันนี้เขาเรียกเรียกว่าอะไร
พี่ก้อนเมฆ
พี่ก้อนเมฆ
พี่ก้อนเมฆเป็นสีไว้
โอ้ทำไมของนำทัพพี่ก้อนเมฆใหญ่ใหญ่มาก
ไปแย่งของเพื่อนมาก็ใส่เต็มเต็มเต็มเลย
อะไรนะ
ไปแย่งของเพื่อนทำไม
อะไรนะทำไมเยอะเยอะนะ ทำไมของนำทัพมีพี่
ไปแย่งของเพื่อนมา
ฮะ
ไปแย่งของเพื่อนมาก็
ไปแย่งของเพื่อนมา
แย่งนี้มาก็ ติดเต็มเต็มเลย
อ๋อไปแย่งของเพื่อนมาแล้วก็เอามาติดของตัวเอง แล้วมันได้เยอะเลยใช่ไหม
อันนี้ของเพื่อนนะ
ของเพื่อน
ของเพื่อนนะ
แล้วของนำทัพอันไหนอะ
อันไหน
อันนี้ของนำทัพเปล่าครูให้ก้อนเมฆมาเกียน
สองอันนี้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
แล้วของของเพื่อนอันไหนอะ
ไม่ต้องมีอันไหนหรอกอันนี้
อันนี้เหรอ นำทัพไปแย่งเพื่อนมา
อันนี้
อันไหน
อันนี้อันนี้อันนี้ลิง
อันไหนลิง
เนี่ย
ท้องฟ้าอยู่ไหน
พี่ก้อนเมฆ
เนี่ย
โอ้อันนี้พี่ก้อนเมฆ
อันนี้อันนี้ฝา
ไหนชื่อนำทัพอยู่ไหนเนี่ยชี้ให้ป๊าป๊าดูดิ
เนี่ย
ชื่อชื่อ ตรงไหนตรงไหนชื่อ
ไหน นี่ตรงนี้
ชื่ออะไร
น้องนำทัพ
น้องนำทัพโอ้โห
นี่คนนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
โอ้โหเก่งมากเลย
ตรง
เอาชูให้ป๊าป๊าดูหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค
แม่นี่เนี่ยัเนี่ย
คร บ สวยมาก
โอ้โหสวยที่สุดเลย
มองไม่เห็นหน้าป๊าป๊า
เอา
มองไม่เห็นหน้าลูกเลย
ป๊าป๊ามองไม่เห็นหน้านำทัพด้วยเนี่ย
จ๊ะเอ๋
<laughs>
<laughs> ชิ้นงานโบแดง
ลมพัดพี่เลย
วันนี้กินข้าวกับอะไร
กับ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 ไก่
คุณ
ไก่อีกแล้ว
กับกุ้ง
เดี๋ยวนะ
กับกุ้งด้วยโอ้
ใช่
เดี๋ยวป๊าป๊าสัมภาษณ์ก่อน
อร่อยไหมครับ ยัมมี่ไหม
teacher บอกว่านำทัพฉี่
เสร็จแล้ว
ทำไมนำทัพฉี่ครับ
มีลูกสีแตกใส่ที่นอนเลย
เอาฉี่ใส่ที่นอนอีกแล้ว ลูกละเมอเหรอ
ทำไมนำทัพปวดฉี่นำทัพไม่บอก teacher
แม่นาง
ครับ เวลาปวดฉี่ปวดอื้อต้องบอกครูครูด้วย
แม่นางไปบวนเหมือนที่